สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก่อนอื่นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวตรงออกหนึ่งเจ็ดแปดแปดสาม หนึ่งเจ็ดแปดแปดสามเลขสามตัวบนออกแปดแปดสาม แปดแปดสามเลขสองตัวบนออกแปดสามแปดสามเลขสองตัวล่างออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งครับขอทุกท่านโชคดีรอติดตามผลหวยฮานอยพิเศษและวันนี้มีผลหวยลาวด้วยนะครับ